มึงใช่ป่ะ
งงไอ้เหี้ย คิดว่าบทเป็นเล่นซะอีกไอ้เหี้ยไม่เงียบ
เวลากูไม่อยู่อ่ะกูต้องเปิดพัดลมไว้หน้าห้องอ่ะ
ไอ้สัตว์
เปิดพัดลมให้มันพัดออกไปข้างนอกอะไอ้เหี้ยให้อากาศข้างในออกโอ้ อ้าวกูมามันก็มาว่ะ
มาดิคนเราวิ่งอ่ะ ปั้นไปไหนอ่ะ
ไม่กูแอบกูแอบ
มาสิ
ฮัลโหลกูอยู่นี่ไปไหน
เนี่ยกูอยู่ตรงกึ่งกลางมาทางไหนกูวิ่งทางนั้นอ่ะ ไอ้เชี่ยมึงก็ไม่บอกเนอะ จะมาให้มาไอ้เหี้ย
ถ้ามันทำให้หมอบได้นั่งได้ว่าจะดีกว่านี้
กูพูดไงเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เชี่ยปั้นเหรอ
<laughs>
สัตว์แม่งวิ่งไปไม่บอกกูสักคำ
โหลโหลโหล ไม่ไม่ติดป่าวะฮัลโหล ไม่ได้เกมกับตัวแล้วว่าลืมแล้ว
เร็ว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 
ไม่ได้ยินวะ
Where you come from?
ตัววีใช่ปะ
อืมตัวบี
เอ่อไทยไทยแลนด์ไทยแลนด์
เย่เย่ไทยแลนด์ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ number one
ไทยแลนด์นักเกลือ
ไอ้ปลานางโง่ เฮ้ย ไปอยู่ข้างล่างเหรอวะ
ไอ้เหี้ยป้านนี่แม่งเถื่อนกว่าไอ้แพะตรงไหนรู้ป่ะ
ตรงไหนวะ
คือแม่งเข้าห้องแล้วแม่งเสือกปิดประตูได้ด้วยเงี้ย เข้าปุ๊บปิดปั๊บเงี้ยโอ้โหโคตรเนียน
<laughs>
ประตูล็อกเกอร์ปลดไม่ได้เหรอ นั่นไง มันจะพีคมากเลยนะแบบพอเรามีเสียงตึงๆแล้วกูเข้านิวรณ์เนี่ย เอาป่ะแกล้งคนดูไหม จะอยู่ไป Home Sweet Home เงี้ย
โอ้โห
โอ้โหล็อกทุกห้อง โอ้โห
ไอ้เหี้ยทางตันไอ้สัส
เอาข้างบนเปิดได้ด้วยเหรอ
ต้องมีกุญแจเอสัตว์ กูมีกุญแจเอเพื่อน
โอ้ยพ่อมึงตาย
โดนเลยเพื่อน
อ่ะกูมอบเลยเฮียกูไปไหนไม่ได้แล้วอ่ะกูทางตัน เฮ้ยขานได้แล้วเฮ้ยขานได้แล้วเฮ้ย
อ๋อเหรอ
เฮ้ยกูเพิ่งจะเกิดเองกูเพิ่งจะเกิดเองให้กูได้วิ่งบ้างได้ไหม โอ้
เอาเพื่อนเอาว่ะเฮ้ยมีคนเข้ามาเลย สวัสดีเพื่อน
ลุกได้ไปถึงสองลุกได้ไม่ถึงสองวิไอ้เหี้ยเปิดประตูให้กูหน่อยเปิดประตูให้กูหน่อย
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
อยู่ไหน
อยู่ข้างล่าง
เปิดประตูหน่อย
เอลบี
เปิดประตูหน่อย
อีมาตามมาอยู่
สัตว์เกิดจะไม่ทันได้หายใจเลยตายหายแกอยู่โน่น
ชุบอะไรวะเขาตัวอะไร
ไม่รู้ว่ามันกดมั่วเหมือนกันนะเดี๋ยวก็ติดเองอะที่ซ้ายที่ขวา แต่มันจะไม่ขึ้นนะว่าชุบอะ เออมันจะเป็นอย่างนี้แหละมันจะนิ่งๆ
อ๋อไอ้เหี้ย ไปขวา หาไปหาไปหาไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครมา
เพื่อน
เอ้ยหวัดดีโล้นคนไทยเปล่า
ไอ้เหี้ยนี่ทักทายแบบคนสุภาพนะไอ้สัตว์
<laughs>
ไอ้ดีโล้นไอ้เหี้ย เม็ดเอเม็ดเอเอ่อเม็ดเอเม็ดเอกุญแจเม็ดเอ
ถ้าหวัดดีสุภาพด้วย หวัดดีคุณไม่มีผมเพื่อน
เออ
มึงรู้จักเตาแก๊สไฟฟ้าป่ะ
แก๊สไฟฟ้า
เตาเตาแก๊สไฟฟ้า
ทำไม
เนี่ยไอ้เหี้ยหลอดไฟแม่งคือเตาแก๊สไฟฟ้าสองอันติดกันไอ้เหี้ย
มึงมึงอยู่ไหนอะ
เฮ้ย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 
อยู่ข้างบนข้างล่าง
กูอยู่กูอยู่ห้องบัคห้องบัคห้องบัค
<laughs> ตรงนี้มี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 กุญแจมีกุญแจไปอยู่ข้างล่างโต๊ะข้างล่าง โอ้โหฝนตกฝนตก
เฮ้ยห้องนี้ทำไมกูไม่เคยเจอเลยอ่ะ
อืมมึงไม่เคยมาไง เออเหี้ยทำตัวมีประโยชน์มากไอสัตว์เพื่อนอะ เนี่ยที่เกิดที่เกิดของมันอะ ที่เกิดของมัน เออกุญแจ
เหี้ยกูก็ชอบเลยแมงวันคือกระดาษตัดแปะ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียง
ไม่เหมือนมึงอยู่ ไอ้แค่นี้เป็นนักร้องได้นี่นะวักโคตรเก่งเลยสัตว์วักแม่งทั้งเกม เอ้ยแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
อ่าอยู่ตรงที่เดิมแหละ
กูอยู่ตรงที่เดิมกูไม่เจอมึงเลย คุยกับพี่ไฟก็ไม่ได้ไฟฉายแม่งเป็นถาวร
มึงอยู่ไหนวะอ๋อสวัสดีเพื่อน ตาออฟ อ้าวเหี้ยเพื่อนตายสัตว์ไปช่วยเพื่อนก่อน
เหรอวะ เหรอวะ
ตามมาดิ ตามมาดิ
โอ้เนี่ยเฮียรู้ทุกอย่างเลย อู้หูอู้หู
โอ้ย
เอ้ยเพื่อน เอ้ยมึงผู้ชายไปอยู่ข้างหน้าดิ
เฮ้ยเข้ามาดิ
งั้นก็รวมร่างกับกูมา รวมร่างดิรวมร่างดิ
เอาไปแล้ววิ่งไปเลยไหม
หนึ่งสองสามเราวิ่งกันนะ ใครกดคีย์บอร์ดเลย
วิ่งแม่มึงไอ้สัส มึงวิ่งไปไหน
เอออยู่ที่เดิม
ผีแม่งโง่ไอ้สัส
อะไรเพื่อน
อย่าไปอีกวิ่งไปวิ่งไป
อะไรวะ
วิ่งไปเดี๋ยวกูไปช่วยเพื่อน ไอ้เชี่ยนี่
อะไรวะ
เออ
เพื่อนอยู่ไหน
อยู่นู่นข้างหน้ามึงอะ อีป้าเนี่ย
อ๋ออีกแล้ว
เออไปแล้วเออเดี๋ยวกูไปช่วยเพื่อน เร็วเร็วเร็ว
มันอยู่ไหนวะ
เราก็เราก็อย่าเพิ่งไปเฮีย ให้มันเดินไปไกลกันเฮ้ยอย่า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 มันเห็นอย่ามันเห็น
กูแอบหลังเสาได้สิกูหลังเสา
อ้าวเพื่อนอ้าวเพื่อนทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮีย ดูคนมันมายัง มันอยู่ไหนเฮีย ไอ้สัตว์ไม่ตอบเฮียเลย เราตู้ดิเฮีย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย กูตาตัดไอ้เหี้ย
โอ้ห้องตัน
ไอ้เหี้ย
แบบอยู่หลังนี้แหละ
มึงช่วยตัวเองก็ไปเลย
ไม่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 เพื่อนยังไม่ถึงเวลา
เออเอ้ยแค่สองอันแค่สองอัน เออชนะเกมนี้นะมึง
หาอะไรนะ
หาอีกสองอัน
ไอ้เชี่ยเล่นมานานแล้วนะเนี่ย
โอ้เพื่อนมาปั๊บแม่งโอ้โห มันประตูได้ไงได้ไง
เยสเพื่อนกูโคตรเก่งเลย เยสห้องใต้หลังคา
เออ อันเดียวเดียววัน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 
ปลดล็อกรางวัลสำเร็จ
วัตถุดันวันวัน
วันอะไรวะ
วันวันเฮ้ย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  เป็นตีสัก มันมอบไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยปัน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 เข้าประตูประตู อยู่ในประตู
มันเปิดแล้วเปล่านะกูจะปิด
ของมึงไงมึงเปิดปิดเปิดปิดไง โอ้โหข้างกูเลย
เอ้ยมือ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 ดันโต๊ะมาบังประตูดิมันดันโต๊ะมาบังประตูดิ
ไอ้มึงบ้าไปสัส
ดันไม่ได้อีกเหี้ยหนัก
ไอ้ปลานางงูไอ้ปลานางงูไอ้ ปลางูไอ้ปลางูไอ้ ปลา
เพื่อนเพื่อนเพื่อนร้อนเปล่าร้อนเปล่า
เอา
เพื่อนร้อนเปล่า
ร้อน
นี่ไงเตาไฟฟ้า
ฟาแม่ง
นี่ถ้าเกิดมีไอ้กลมๆอ่ะไอ้อะไรวะที่ออกทางไฟอ่ะโหบอกเลยโคตรเหมือน
ไปเลยเหี้ย
มึงใส่มึงใส่ ซี จี ดิ
บ้าเปล่า
ใส่ ซี จี แล้วก็เอานั่นไปแบบ
ไอ้ ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนี่ ตามมา
แค่ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะ
ไม่ครึ่งชั่วโมงอ่ะ เมื่อกี้กูตัดออกไปอ่ะ ไอ้เหี้ยเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วน่ะ
ไม่ กูหมายที่เล่นเนี่ยครึ่งชั่วโมงเนี่ย ครึ่งชั่วโมงกว่าด้วย
เมื่อกี้กูเพิ่งไปบอกสามสิบนาทีแล้วที่มึงออกที่มึงไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
ใช่หรอ
เออ เฮ้ย มึงได้ยินเสียงไหม ฮัลโหลฮัลโหล Excuse me
โอ้ยเกมแม่งเล่นเป็นชั่วโมงเมื่อวานเท่าไหร่นะสี่สิบนาที เย้
มาบ้านหากุญแจแค่เดียว ใช้นี่สิกุญแจคือมันมา
หากุญแจเหรอ
เอ้า ฮัลโหล
เหงาเปล่าเหงาเปล่า คนไทยเนี่ยคนไทยเนี่ย
เฮ้ย
ชัดเลย เหงาเปล่าไม่มีผมมาเหงาเปล่า
เฮ้ย
เออกูหนีแล้ว
เหลือแค่จุด A มั้ง จุด A จุด A เฮ้ยบายข้างหน้า ปิดประตูไปละ
เย้ปิดประตูด้วยโคตรโก้
เฮ้ยป้าย
โอ้ยเหี้ย
ลันลัน ปิดประตูอะพ่อ
โปรแกรมค้างเหรอ เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
วางอย่างเงี้ย ไอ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 เหี้ยนี่พ่อแม่แม่งแบบเป็นคนมีฐานะ
ทำไมเพื่อน
อ้าวเป็นนักร้องไงเหี้ยพ่อสอนวักอะ โอ้ประตูนี้กูเปิดไม่ได้แก
จุด A เพื่อนยังไม่ได้เพื่อน กุญแจ
no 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 no
ไอ้เหี้ย พี่อยู่ไหน
ไม่เอาดิไม่เอาไม่เอาพอแล้ว
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมาแล้ว ลันลัน
โอ้มึงเหนื่อยบ้างเหอะอีอ้วน
มึงกูอ้วนที่ไหนสัตว์
กูตายกูตาย กูตาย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 เฮ้ยเหี้ยกูจะโดนแล้วกูจะโดนแล้วเฮ้ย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 อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ตายแม่งว่ะ มียาป่ะน่ะ
มึงจะเฝ้าเราไหมกูมีกูมี โอ้ผีแม่งเล่นเฝ้าอ่ะเฮียโคตรอ่อนนะโห โอ้ผีแม่งโคตรอ่อนนะเล่นเฝ้าเฮียโคตรอ่อนเลย
อยู่มึงใช่ไหม
เออ กูกูยังไม่ฟื้นแล้วกัน
พี่อยู่ไหนอะพี่อยู่ใคร
ฟื้น ตบอยู่ล่างสุดเลยเพื่อนฐานเกิด
ตัวนักเกิดมึงเลยเหรอ
ฐานเกิดฐานเกิด
ไอ้เพื่อนคนหนึ่งอะ
โอ้รองเท้าแม่งก็รองเท้าก็ไม่เท่ากันไอ้เหี้ย
<laughs> อ้าวเพื่อนเอ้าไอ้เหี้ยเพื่อนคนหนึ่งเข้ามา เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย ฮัลโหล
ดูรูปที่กูส่งมาหน่อยดิผีไม่อยู่ใกล้กูมากเลย
พี่อยู่เอ้า มึงได้ขาดไปละ
ดูรูปดิ ขานแต่กูไม่นะเอ้าเหี้ยเพื่อนอยู่ใกล้กูด้วยเพื่อนล้ม
กูเห็นแล้วมีสองคน แฮ่ไอ้สัตว์ พี่อยู่ไหน
เออตามมึงไปแล้ว
ไอ้ชี้นี่ก็กินกันเลยวะ
โอ้โหเพื่อนลากมาหากูไอ้หัวโล้น
เฮ้ย
ยิมเพื่อนล้มอยู่เนี่ย
เห็นแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ชุบเหรอ
จะชุบเนี่ย
เนี่ยเพื่อนทรมานมากเลยนะอยู่ตรงเนี้ย เข้ามาเข้ามาเข้ามา เออ เออดีแล้ว เฮ้ยเอฟเฟกต์ตอนขึ้นแม่งดีว่ะ
ไอ้สัตว์ first aid ได้ไอ้เหี้ย first aid อยู่ข้างบนอะ
ใครเก็บอะไรอ่ะ
first aid อยู่ข้างบน first aid อยู่ชั้นบน run คนมาแย่งคนละที่คนละ อืมอืมอืม ป่าแม่งกินจังไว้สัตว์
กูโดนกูโดน มอบเลยกูหนีไม่ได้
ไอ้เหี้ยภาระไอ้สัตว์
อ๋อกูรู้แล้วลมเพราะอะไร
เพราะอะไร
แม่งปากระทะใส่กู
ผียุคใหม่สัตว์ปากกระทะ
แล้วปลาแล้วแล้วปลาปลาไม่โดนกูด้วยนะแต่กูล้ม
โอ้โห
ลงลงมาลงมาอยู่ซ้าย เนี่ยกูส่องไฟฉายอยู่ข้างนอก
ไอ้เหี้ย
ไอ้แสบหูสัตว์
ไอ้เชี่ยบัก
ฟังอะไร
มันอยู่
ฮะ
เขียนไปแล้ว
แล้ว
ไอ้เชี่ยบัก ชนะแล้ว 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 ชนะแล้วชนะก็เหี้ยแล้ว รัน no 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 first aid เฮ้ย no first aid first aid first aid
เห็นปะ
สวัสดีเพื่อน
เนี่ยโหกูโหดได้แค่เนี้ย เอออิสระสักทีจะได้เดินหน่อย ชั้นบนไม่มีแล้วอ่ะ
เฮ้ยแม่งหลับไปแล้วเหี้ย
มึงเดินได้อ่ะ จริงถ้าถามว่ากูท้อไหมกูก็ไม่ท้อหรอกแต่กูขี้เกียจ
พอ ขี้เกียจเล่นแล้ว
ชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย นอนรอตรงบันไดทางเข้าห้องผีแล้วกัน ว่าไงเพื่อน
ผีอยู่ไหน
ไม่รู้ เอ้ย open the door
ผีอยู่ไหน
open the door
เข้ามาเร็ว โอเคครับ
พูดอะไรของกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฝากช่องมึงดิ
ไม่มึงพูดเองเลย
โอเคครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมนะครับ
อุ้ย
อันนี้อาจจะเป็นอี
แฉะชา
พีสองหรือ อี พี สามนี่แหละ ถ้าผมรวมกันอะ แม่งหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง ไอ้เหี้ย
โคตรนานไอ้เหี้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไปเจอกันครับเฮ้ยอย่าเปิดเฮ้ยอย่าเปิดเฮ้ย ไปเจอกันครับคุณบายอย่าลืมกดเฮ้ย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  กูขอกูจะจบคลิปแล้วน่ะ
จะจบมันก็มา
จะจบมันก็จะมา โอเคเจอกันครับคุณบายอย่าลืมช่องอะไร
อะ
มึงชื่อช่องว่าอะไร
เออเดี๋ยวแปะไว้ให้เดี๋ยวแปะไว้ให้เดี๋ยวแปะไว้ให้เนี่ยขึ้นขึ้นกลางจอเลยอ่ะเต็มเต็มอ่ะ
ขึ้นได้เป็ดเพื่อ
เอ้ยเดี๋ยวขึ้นได้นะ
เดี๋ยวกูแปะเป็นหน้าจอช่องแม่งเลยสัส
เออ
แปะแล้ว
เอาลิงก์ไว้เอาลิงก์ไว้ด้วย
โอเคไปเจอกันครับคุณบาย กูแม่งรอดอยู่คนเดียวคนอื่นแม่งโดนทุกคนไอ้พวกโง่
ไม่แปะลิงก์เดี๋ยวไม่ขึ้นไม่แปะลิงก์เดี๋ยวไม่ขึ้น
ไปเจอกันครับคุณบาย